เส้นใหญ่ไม่ธรรมดา ใบตองเป็นหลานสาวอุ๊บวิริยะนักปั้นมือทอง จากกรณีมีการปล่อยคลิปเสียงหญิงสาวพูดคุยกับผู้ชาย ซึ่งอ้างว่าเป็นพระกาโตะ พระนักเทศน์ชื่อดัง ซึ่งพระกาโตะได้ออกมาปฏิเสธและระบุว่าเป็นเพียงการทำคลิปเพื่อให้เข้าใจผิด ซึ่งฝ่ายหญิงออกมาเปิดเผยภายหลังว่าทำคลิปขึ้นและเป็นไบโพล่า โดยล่าสุดตองก็ได้เล่าว่าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ตนได้ไปถวายเพลกับอดีตพระ ได้มีการเดินชมวัด ตนได้ถามอดีตพระว่าถ้าจะติดต่อวัดอีกต้องทำยังไง ก็เลยมีการแลกไลน์ติดต่อกัน โดยอดีตพระมักจะทักมาถามบ่อยๆ ชวนเธอคุย พอมีการพูดคุยมากขึ้นก็เปิดใจคุยกัน สุดท้ายก็มีการนัดแนะไปเที่ยวพักผ่อนบนเขื่อน และมีการนวดหลังกันบนรถ หลังจากนั้นก็มีเพศสัมพันธ์กัน โดยหลายคนก็ยังให้ความสงสัยว่าสาวตองที่กำลังมีประเด็นดราม่าในขณะนี้นั้นทำอาชีพอะไรกันแน่ ซึ่งตองนั้นมีอาชีพเป็นพริตตี้ขายรถนั่นเอง แต่ปัจจุบันไม่ได้ทำงาน เนื่องจากอ้างว่าพระกาโตะไม่ให้ไปทำงานที่กรุงเทพ โดยหนุ่มกรรชัยก็ยังได้บอกอีกว่าใบตองนั้นเป็นเด็กของอุ๊บวิริยะซึ่งเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเด็ก